มาครับ มื้อนี้เสนอเมนูแกงกิมจิใส่หมูครับ อันนี้หมูเราก็ซื้อมาแต่มาร์ทพู้นล่ะครับนี่ เราก็ซอยผักไว้ซะก่อนครับ เตรียมใส่ถ้วยไว้ เราก็ไปเตรียมกิมจิต่อกันเลยครับบัดนี้ กิมจินี่ก็พอดีครับ ส้มกำลังแซ่บเลยล่ะ ก็พักใส่ถ้วยไว้ครับบัดนี้ เราก็มาเตรียมเครื่องครับ เตรียมหอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ก็ใส่ครึ่งหัวก็พอครับ แล้วก็มาล้างผักไว้ครับบัดนี้ อันนี้ก็มีผักหอมบั่ว มีบักพริกสองหน่วยครับ บักพริกนี่เราก็ซอยตอนน้อยน้อยนะครับ ซอยแล้วเราก็ไปพักไว้ กระเทียมนี่ก็บุบุเอาซื่อซื่อก็พอแล้วครับ ก็ซอยซอยซอยบ่ต้องตำยาก เราก็มาผัดกระเทียมให้มันหอมหอมครับ ผัดกระเทียมหอมหอมแล้ว เราก็มาใส่หมูลงครับบัดนี้ ผัดหมูไปจักหน่อย พอสิสุกนี่เราก็ใส่กิมจิลงไปครับ หมูกับกิมจินี่ก็ใส่บ่หลายครับ ใส่ให้มันพอดีกันนั่นล่ะ ใส่เครื่องลงไปครับ หอมหัวใหญ่ แล้วก็ปรุงรสด้วยรสดี น้ำตาล ผงชูรส ซอสครับ ส่ำนี้ล่ะครับ แล้วก็โคเลโคเลก็เติมน้ำลงไปครับบัดนี้ น้ำนี่ก็ใส่จักครึ่งถ้วยน้อยก็พอแล้วครับ บ่ต้องใส่หลาย แต่ว่าหม้อเดือดเดือดเราก็ใส่พริกกับหอมเราลงไปครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ แกงกิมจิใส่หมู สูตรพ่อบ้านครับ มาเด้อครับ กินข้าวนำกันมื้อนี้แซ่บๆคือกันล่ะครับ
มื้อนี้แกงกิมจิใส่หมูจ้า
ลืมไม้ตะเกียบ แกงกิมจิแซ่บๆครับมื้อนี้
รสชาติก็สิออกคือจั่งแกงส้มบ้านเรานั่นล่ะ
อืม ยังแซ่บ
อืม
แซ่บบ่
อืม
คำใหญ่ครับ อืม นัวเลย ช่วงนี้อาหารเกาหลีมากครับ อาหารอีสานพักไปสักกัน
สลับกันไป